นวัตกรรมไฟเส้น Flex Light สำหรับงานตกแต่งทั้งภายในและภายนอก สวยงามทันสมัย ตอบโจทย์กับคนยุคใหม่ สถาปนิกเลือกใช้ Light Field โดยสยาม LED ไฟเส้น Flex Light คุณภาพสูง ทนทาน กันน้ำได้ มีอายุการใช้งานยาวนานมากกว่า 10 ปี สว่างมากแต่กินไฟต่ำ มีให้เลือก 3 แบบ ทั้งแบบ Triangle View ไฟสายยางแบบสามเหลี่ยม เข้ามุมลงตัวในทุกพื้นที่ ต่อยาวได้ไม่จำกัด เหมาะสำหรับงานหลืบฝ้า แบบ Front View และ Side View มีแสงออกจากด้านหน้าและด้านข้าง สามารถดัดโค้งได้ตามต้องการ ติดตั้งง่าย ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม ประกอบตามแบบเลือกสีแสงได้ตรงใจ พร้อมนำไปใช้งานได้เลย ติดตั้งตามหลืบฝ้าและเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ ช่วยประหยัดพื้นที่การใช้งาน มาพร้อม smart adapter รุ่นใหม่ล่าสุด ช่วยให้ควบคุมการหรี่แสง หรือเปลี่ยนสีได้ตามต้องการผ่านแอปพลิเคชัน ดูแลจริง รับประกันจริง การันตีผลงานโดยห้างสรรพสินค้า และโรงแรมชั้นนำ Design Your Feel ไปกับ Life Feel พร้อมให้คำปรึกษาฟรี โดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ทักเลย